สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คิดว่าพี่สุหนักกิโล
ร้อยห้าหนึ่งศูนย์ห้ากิโลค่ะ ถูกไหมคะ
เดี๋ยวขอ concentrate กับงานนิดนึง
โอ้โห
วันนี้ผมก็มาช่วยทางสุดสัปดาห์นะครับ ก็ทั้งยกฉากแล้วก็ยกแล้วก็ทำพวก reflect ต่างๆครับ
เขาเป็นคนขยันครับ แต่พี่โอเข้ามานี่พวกผมก็สบายมากเลยครับ มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นครับ ครับแม่คิดถึงแม่มากเลยครับ
โอ้ยพระคุณ
เด็กยกของค่ะ โอ้ดู happy กับการยกของมาก ๆ ค่ะ
เฮ้ยต้องยกเดี๋ยวต้องยกต้องยก
แรงบล็อกกับถุงทรายเป็นเพื่อนเต้ยค่ะ บอกให้เต้ยยืนหน่อยค่ะ
อย่า
ลืม
ติด
ตาม
พวก
เรา
ใน
สุด
สับ
ดา
ฮี